โอ้โห มันปัก กินกับปลาแห้งแต่แบบว่าโคซื่อๆนะ กินข้าวหุงแน่มื้อเว้นนี้นะ กินกินบ่หลายบ่เลยก็เลยเยอะไว้เนาะ กราบสบายดีเด้อสบายดีพ่อแม่พี่น้องสบายดีเบิดสู่คู่สู่คนเนาะสบายดี เอฟ ซี ทั้งหมดมื้อนี้ก็มาพบกับสอง Nongmoon สาวผู้ไทยอีกแล้วเด้อมื้อนี้เรามีเมนู คือโละผักเนาะโละผักกาดผักกาดส้มแล้วก็ผักตำลึงแล้วก็อันนี้คือปลา ปลาแห้งเอื้อยลิฝากมาเนาะอันนี้ปลาแก้วบ่เขาเอิ้นนะอันนี้ก็น่าจะเป็น ปลาปลาปะปลาเลงธรรมดานี่บ่ คือปลาหรือว่ามันเป็นปลาแห้งอะนะเฮาสิ เฮาสิบางเทื่อตัวนี้บางเทื่อก็สิปิ้งแล้วก็ป่นแต่ถ้าถ้าบ่ได้ดังไฟก็เฮาก็สิโคเอาตัวปลาน้อยนี้เนาะมันจั่งมันจั่งง่าย มันจั่งสุกไวแน่ เดี๋ยวมาเฮามาเฮ็ดกันเลยนะทุกคน อุ๊ย รู้สึกมึนๆคือว่าตกใจตลอด เฮาสิบ่ได้ดังถ่านเด้อทุกคนเพราะว่า เตาเฮา น้ำฝนถืกเนาะ ดังไฟยากกว่าสิติด เฮาสิโละใส่หม้อสุกี้เอา ยาว คือปลาซิวนี่เนาะเขาคือว่าปลาแก้วซะ บ่ต่างกันเลยกับปลาซิวนะ บ้านเราเอิ้นปลาซิว อืม เบิ่งสิเว้า อ่า ฝนตกสองสามมื้อแล้วพี่น้องเอ้ย อยู่บ้านเรานะ แถวเฮือหน้าแถวบ้านก็น้ำเต็มเฮือเต็มคันหนึ่ง กำลังพากันลงตกกาเนาะ เดี๋ยวนี้กำลังไถไถฮุดเริ่มเฮ็ดกาแล้ว อันนี้ก็ฝนหากะยาตกนี่นะ เปะมาเลยแถวบ่อนเฮ็ดกินเรานี่ หลังคาก็พากันแสงหลังคาก็ได้ <laughs> บ่มีผู้เฮ็ดหลังคาเฮ้อเนาะ บ่อนเฮ็ดกินก็ได้ ผ้ายางก็ขาดหมดละ มันก็เลยเป็นแบบนี้แหละเนาะ อันนี้ก็ขี้ดินนี่ก็ไหลมาโฮมอยู่นี่ มาจ้าทุกคน ลวกผักกันมื้อนี้ มีแต่เสียงหมา อืมหอมเด้ โอ๊ย อืม น่ากินไหมทุกคน โคป่าได้แบบนี้ได้ โคป่าน้อยนะจ๊ะ อืม โคป่าน้อยนะจ๊ะทุกคน โอ้โห <laughs> มันปักอ่ะ แหลมเด้ ฉันจะขี่มันนะ เอาซ้ำเลยวะ กินผู้เดียวนี่นะ อืม ประมาณนี้ละ มาเพจกับโคเข้ากันเลย โคพร้อมเดียวเลย อืม อืม ผงชูรส บ่ได้ตั้งใจให้มันหลายเด้อ มันลงเอง อืม ตำแจ่วก่อนทุกคน ปลาที่เราอันโค่เมื่อกี้ก็บ่ได้ป่นซะเนาะ เราสิอั่น เราสิตำ ตำแจ่วแล้วก็กินกับเอา กินกับ ผัก นึ่งผัก อันลวกผักแล้วก็ กินกับปลาแห้งแต่แบบว่าโค่ซื่อๆหั้นนะ บ่ได้ป่น อันนี้ผักใส่ดิบเลย บ่ได้โค่บ่ได้ขาง บอกเลยว่าแซ่บ มีการซิมเกิดขึ้น แซ่บบอกเลย ใส่น้ำปลาอีก <laughs> มันจางเราบ่ได้ใส่เกลือเด้ เราตำใส่แต่แป้งโน่ ตำใส่แต่แป้งโน่แล้วก็ แป้งโน่ก็คือผงชูรสนั่นเองนะจ๊ะทุกคน ไม่ต้องคิดยากนะคะ ภาษาผู้ไทยเอิ้นแป้งโน่เด้อ นี่ จั่งซี้ เสียดายมื้อนี้บ่มีหน่อไม้ต้มเนาะ กินหน่อไม้ต้มสองสามมื้อแล้ว เปลี่ยนบัดนี้ กินผักมื้อนี้ มามาทุกคน มากินข้าวนำกันเด้อนี่ ผักมา ผักกาดส้มเนาะทุกคน ผักกาดส้มนี่ หวานคัก อืม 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 อันนี้ปลา กินกับ หิวข้าว กินข้าวเว้นนี้กินข้าวหน่อยเดียว กินข้าวหุงแน่มื้อเว้นนี้นะ กิน กินบ่หลายบ่เลย ก็เลยเยอะไว้เนาะ แต่ว่าถ้าเรา เรากินแต่หัวแรงแบบนี้นะ บัดแล้วก็นอนดึกก็ดึกๆก็เยอะเข้าอีกแหละ บ่แล้วต้องลุก ลุกมาหากินก่อนเนาะ อืม อันแรกหลายแท้ มาตอมนี่ ผักตำลึงอันนี้ทุกคน หรือว่าอยู่ไทยเอิ้นผักตำลึงเนาะ มันก็คล้ายๆคือกันเนาะ ชื่อ ชื่อผักก็ได้ ผักอันนี้นะ แกงค่ะ แกงใส่กระดูก แกงใส่นั่นอันนี้ อืม หวานคักทุกคน มาเด้อ มาเด้อ กินนำกันเด้อ หมาน้อยก็เห่า หมาน้อยเฮิรนข้างๆ อ่าทุกคน คลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้ก่อนเนาะ Nongmoon ขอตัวกินข้าวก่อนเด้อ เดี๋ยวคลิปหน้าพ้อกันใหม่เนาะ ถ้าเบิ่งว่าเราสิเฮ็ดพิเหลือกินเนาะ คลิปหน้าเนาะ ขอบใจทุกๆคนที่ติดตาม Nongmoon ตลอดมาเด้อ บ๊ายบาย ขอบคุณจ้าค่ะ